กษัตริย์แล้วเหตุส่วนพระองค์เหตุเกี่ยวแก่พระราชบัลลังก์อันนี้ข้ามครับเขาห้ามพูด ห้ามสอบสวนครับเรื่องสืบพระราชบัลลังก์นี่ห้ามพูด เหตุทางการเมือง ในประการที่หนึ่งเหตุส่วนพระองค์ว่าพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้รัชกาลที่8ไปทำให้ใครเกลียดหรือเปล่า ทำให้ใครไม่พอใจหรือเปล่าไปดูด่าว่ากล่าวใครหรือเปล่า มาดูประเด็นนี้ สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ คำนี้แปลว่ากษัตริย์ที่ตายไปแล้วที่อยู่ในโลงแต่ภาษาไทยคือกษัตริย์ที่ตายอยู่ในโลงพูดง่ายๆ รัชกาลที่8ไม่ปรากฏคำสอบสวนว่าได้กระทำความขุ่นข้องหมองใจให้แก่ผู้ใดถึงขนาดที่จะกระทำการประทุษร้ายเช่นนี้ ไม่เคยทำให้ใครโกรธครับ มีแต่ประกอบคุณงามความดีทรง พระเมตตากรุณาแก่เหล่าพระสงฆ์นิกรทั่วไป ทั้งพระราชอัธยาศัยก็ปรากฏว่าเยือกเย็นละมุนละไมเป็นที่รักใคร่และเคารพสักการะ ของประชาชนทั่วไป ไม่ขีดชั้นวรรณะเพศ และชาติศาสนาใดๆพระเจ้ารัชกาลที่8ไม่เคยไปว่าใครครับ อัธยาศัยดีดีกับคนทุกคนพี่ๆน้องๆ คนรับใช้ทุกคนรักครับทุกคนรักในหลวงรัชกาลที่8ท่านเป็นคนมีเสน่ห์ ท่านเป็นคนไม่มีพิษมีภัยกับใครครับธรรมะธรรมโม ก่อนสิ้นพระชนม์1 วันเนี่ยท่านยังไปเชิญอนุศาสนาจารย์ มาบรรยายให้ฟังเรื่องประวัติพระพุทธเจ้า ประการที่สองเกี่ยวกับราชบัลลังก์หรือเปล่า เขาว่าอย่างนี้ ไม่ปรากฏแม้แต่น้อยว่าจะมีการขัดแย้งกันซึ่งสิทธิ์อันเกี่ยวกับราชบัลลังก์แต่อย่างใด เขียนสั้นๆครับไม่เขียนยาวเขียนยาวเดี๋ยวมันจะยุ่ง ทั้งก่อนและหลังเวลาเสด็จสวรรคต คือรัชกาลที่8กลายรัชกาลที่9ขึ้นโดยอัตโนมัติ สงสัยไหมครับห้ามสงสัยครับตรงนี้ปิดประตูตายห้ามพูดมากใครพูดมากติดคุก สมมติว่ามีคนไปเห็น สมมติมีคนไปเห็นในหลวงคนหนึ่งกำลังยิงในหลวงอีกคนหนึ่งนี่พูดไม่ได้ พูดก็ไม่มีใครเชื่อ ถ้าพูดอย่างนี้ถือว่าหมิ่นนะ คุณบอกคุณเห็นในหลวงองค์หนึ่งยิงในหลวงอีกองค์หนึ่งไม่ได้ แล้วยิงเสร็จแล้วได้เป็นในหลวงด้วยนี่มันก็ยิ่งไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันของตายครับไม่ต้องพิสูจน์ครับเพราะเขาไม่ต้องการพิสูจน์ เขาไม่ต้องการหาความจริงเขาต้องการหาแพะ ไอ้คดีนี้มันเป็นคดีแพะ 100% อยู่แล้ว คดีนี้มันตายตัวมันวางไว้แล้ว ในประการที่3เหตุทางการเมือง รัชกาลที่8เสด็จขึ้นครองราชย์ ตั้งแต่พระชนมายุเพียง10 พรรษา ที่จริงอายุประมาณ9 ขวบ 10 ขวบครับเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ยังไม่บรรลุนิติภาวะ การปฏิบัติพระราชภารกิจจึงกระทำโดยผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และในระหว่างนั้นพระองค์ก็ทรงศึกษาอยู่ณต่างประเทศ ครั้นเมื่อทรงบรรลุนิติภาวะแล้วได้เสด็จมาเยี่ยมพระนคร เมื่อวันที่5 ธันวาคม 2488 ได้ทรงประกอบพระราชภารกิจด้วยพระองค์เองจนกระทั่งถึงวันสวรรคตเพียง6 เดือนเศษ ในระหว่างนี้ก็ไม่ปรากฏในท้องสำนวนชวนให้คิดว่ามีเหตุทางการเมืองอันกระทบกระเทือนไปถึงพระองค์ ทั้งมีพระกระแสรับสั่งของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันรัชกาลที่9พระราชทานแก่คณะกรรมการว่า รัชกาลที่8ไม่เคยไม่พอพระทัย ในการที่ต้องทรงปฏิบัติภารกิจแต่อย่างใด ดังนั้นสาเหตุต่างๆอันเป็นมูลให้เกิดการลอบปลงพระชน ก็ไม่ปรากฏมี ตกลงว่าไม่มีเรื่องทางการเมือง อันหนึ่ง รัชกาลที่8ได้รับความรักใคร่เคารพจากประชาชนเป็นทุนเดิม เนื่องมาจากสมเด็จพระราชบิดาเพราะว่า สมเด็จพระราชบิดาเมื่อยังคงทรงพระชนชีพอยู่ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์มากมาย สมเด็จพระราชบิดาเจ้าฟ้ากรมหลวงสงขลานครินทร์พระบิดาการแพทย์ไทยเลยครับ วันมหิดลนี่ครับ24 กันยาวันสิ้นพระชนเนี่ย ลงมาศรีราชก็เอาธงออกมาขายเนี่ย ทั้งน้ำพระทัยก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตากรุณาทรงเจือจานเผื่อแผ่ ทนุบำรุง กุลบุตรกุลธิดา โดยไม่เลือกชั้นให้ได้รับการศึกษาเล่าเรียนศิลปะวิทยาชั้นสูง เพื่อประโยชน์แก่อนุชนและประเทศชาติ ส่วนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในบรมโกศก็เรียกง่ายๆรัชกาลที่8แล้วกันนะครับขออนุญาต มันยาวเรียกว่ารัชกาลที่8รัชกาลที่8เมื่อเสด็จนิวัตพระนครกลับประเทศไทยครั้งหลังสุดนี่นะครับ ก็ทรงอยู่ในวัยแรกรุ่นคือเป็นวัยรุ่นเป็นที่รักใคร่ ต้องตาต้องใจของประชาชนเป็นคนหล่อง่ายๆรูปหล่อครับน่ารัก ทั้งพระราชอัธยาศัยก็อ่อนโยนละมุนละไมแม้เพียงเวลาไม่กี่เดือนที่ได้ปฏิบัติพระราชกิจด้วยพระองค์เองในหน้าที่พระมหากษัตริย์ เป็นที่รักใคร่ของทุกคนครับทุกคนรักรัชกาลที่8ประเภทว่า สมัยโน้นเนี่ย สมัยโน้นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เล่าให้ฟังนะครับว่าทุกคนรักรักมากรักไม่รู้รักจริงๆครับ ตามบ้านก็จะมีรูปบางทีก็ทำเป็นปูนนูนนะครับรูปรัชกาลที่8ได้ทรงปรากฏแก่คนทั้งหลายว่าพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถ ทั้งน้ำพระทัยก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา และไม่ถือพระองค์ ทรงสอดส่องทุกสุขของราษฎรทั่วไป ไม่จำกัดชั้นวรรณะและศาสนา ทั้งน้ำพระทัยก็มีแต่จะให้ราษฎรอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความข้อนี้ปรากฏชัดตามพระพี่เลี้ยงเนื่อง ความจงรักภักดีของราษฎรไม่ว่าชาติศาสนาใดๆที่แสดงต่อพระองค์นั้นเป็นที่ประจักษ์แจ้งอยู่แล้ว คณะกรรมการเชื่อว่า ราษฎรของพระองค์ส่วนมากคงถวายชีวิตเป็นราชพลี คือยอมตายเพื่อกษัตริย์ เพื่อพระมหากษัตริย์อันประเสริฐของเขา ฉะนั้นหากว่ามีผู้ทนงองอาจประทุษร้ายต่อพระองค์จริงแล้ว หลักฐานก็ควรจะปรากฏขึ้นมา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อันหนึ่งเมื่อเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำพยานซึ่งเป็นผู้ที่รับราชการ อยู่ในพระที่นั่งบรมพิมานมาสอบสวนเป็นจำนวนมาก สอบทั้งหมดนะครับคนที่รับราชการ ในวังเนี่ย พยานเหล่านี้ต่างให้ถ้อยคำเป็นแนวเดียวกันไม่รู้เห็นเหตุการณ์อันแสดงวี่แวว ไปในทางที่ว่าจะมีผู้ลอบปลงพระชนไม่เคยมีข่าวไม่เคยมีวี่แวว และพยานที่มาให้การ ทางนี้ก็ไม่ได้แสดงอากัปกิริยา ให้คณะกรรมการเห็นว่ามีวี่แววไปในทางที่จะมีผู้คิดประทุษร้ายต่อพระองค์เลย อันหนึ่งกรมตำรวจได้ออกประกาศโฆษณาเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2489 ว่า ในกรณีเกี่ยวกับการสวรรคต ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 คณะรัฐมนตรีมีมติว่า หากผู้ใดมีหลักฐานเป็นอย่างอื่นนอกไปจากที่ทางราชการได้แถลงไปแล้ว ก็ให้นำหลักฐานนั้นแสดงต่ออธิบดีกรมตำรวจโดยเร็ว เมื่อได้ประกาศไปแล้วจนกระทั่งบัดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจรายงานว่า ไม่เคยมีผู้ใดมาแจ้งเหตุการณ์ไว้อย่างไรเลย ไม่มีคนมาแจ้งเบาะแสเลยครับ และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกทำการสืบสวนสดับสับฟัง ส่งสันติบาลไปฟังชาวบ้านไปสอบไปสืบ ก็ไม่ปรากฏข่าวว่ามีใครจะลอบปลงพระชนไม่มีข่าวครับ ทีนี้ประเด็นหนึ่ง อันหนึ่งปรากฏว่า นะข้อสังเกต รัชกาลที่8ได้เข้าที่พระบรรทมคือเข้านอน ในคืนวันที่8ตุลาคม 2489 เวลา 3 ทุ่มเศษ 21 นาฬิกา และตื่นบรรทมเมื่อเวลาประมาณย่ำรุ่งของวันที่9มิถุนายน ตอนประมาณสักตี 5นะเช้าเช้านี่เช้ามืด รัชกาลที่8ตื่นนอน แล้วสมเด็จพระราชชนนีได้เสด็จมาถวายน้ำมันละหุ่งยังห้องพระบรรทม ท้องผูกครับ ก็ต้องมีการสวนทวารสวนก้นนะพูดง่ายๆต่อจากนั้น ก็บรรทมต่อไปอีกจนเวลาประมาณ 8 นาฬิกา เช้ามืด พระราชนีเข้าไปถวายน้ำมันละหุง ที่ห้องนอน แล้วก็นอนต่อครับ นอนต่ออีกประมาณสักสองชั่วโมง เวลา 8 นาฬิกาจึงตื่นบรรทมเสด็จเข้ายังห้องสงฆ์ห้องน้ำห้องส้วมพูดง่ายๆ ครั้นแล้วจึงกลับเข้าที่คือกลับมานอนอีก ต่อมาประมาณ1 ชั่วโมงจึงเกิดเหตุเสียงปืน นอนไปได้ชั่วโมงหนึ่งเกิดถูกยิงครับ จากพฤติการที่ปรากฏดังนี้จะเห็นได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรรทมมาแล้ว ดังนั้นคือตลอดคืน ครั้งหนึ่งนอนหลับไปทีแล้วครับ และตั้งแต่เวลาย่ำรุ่งถึงเวลา 8 นาฬิกาอีกครั้งหนึ่ง ก็นอน2 ที กลางคืนนอนไปถึงประมาณตี 5ใกล้สว่าง พระราชินีเข้าไป ตื่นครับ แล้วก็ กลับไปนอนต่อ เข้าห้องสงฆ์ 8 นาฬิกา ก็เป็นที่เข้าใจว่าคงไปลงพระบางคนหนักไปอุจจาระไปถ่ายหนักพูดง่ายๆคงจะไปสวนท้องสวนทวารสวนก้นน่ะแล้วก็เลยไปถ่าย แล้วกลับไปนอนอาจจะเพลีย จึงเสด็จเข้าพระที่อีก ต่อไปจากนี้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงก็เกิดเหตุ ระยะเวลาหลังนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน่าจะไม่บรรทมหลับ คงไม่ได้นอนหลับสนิทครับ เดินลุกไปลุกมามาถ่ายแล้วก็กลับไปนอนใหม่ ตื่นขึ้นมา สวนทวาร เข้าห้องน้ำห้องส้วม กลับไปนอนใหม่ กลับไปนอนใหม่นี่แล้วมีการนำเอาน้ำส้มมาให้นะครับแล้วไม่มีพระประสงค์จะเสวย เพราะฉะนั้นจึงกล่าวด้วยว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8เนี่ยไม่บรรทมหลับ เพราะได้บรรทมแล้วถึง2 ระยะ ถึงหากจะบรรทมหลับก็คงหลับไม่สนิท ตรงนี้เป็นประเด็นครับ ทางคณะกรรมการบอกว่าฉะนั้นถ้าหากผู้ร้ายเปิดพระวิสูตรเปิดมุ้ง เข้าไปกระทำการยิงดังที่ปรากฏบาดแผลนั้น ก็หน้าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8จะทรงรู้สึกพระองค์เสียก่อน รู้ตัวครับรัชกาลที่8รู้ว่าใครเข้ามา รู้ว่าใครเอาปืนจ่อรู้ว่าใครยิงด้วยนะครับไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่หลับสนิท เพราะมันหลับไป2 ทีแล้วอ่ะ และไม่น่าที่ผู้ร้ายจะกระทำการได้โดยง่าย สรุปคือรัชกาลที่8รู้ตัวรู้พระองค์แต่ไม่สู้ไม่ขัดขืนครับ ให้ยิงเฉยๆอย่างนั้นแหละครับ ไม่รู้ว่าทำไมปล่อยให้ยิง เป็นคนกันเองหรือเปล่า ไม่น่าที่ผู้ร้ายจะกระทำการได้โดยง่าย อันหนึ่งตามรายงาน ตรวจของคณะแพทย์ ก็ไม่ปรากฏว่ามียาพิษในพระอวัยวะอันอาจทำให้พระองค์บรรทมโดยไม่รู้สึกพระองค์แต่ประการใด ไม่มียาพิษไม่มียานอนหลับไม่มียาสลบไม่มียาแก้ง่วงไม่มีครับ เพราะฉะนั้นพระองค์รู้สึกตัวดี คณะกรรมการได้คำนึงอยู่เหมือนกัน ผู้เป็นใหญ่ของประเทศนั้นก็อาจจะถูกกระทำร้ายโดยความอุกอาจ คนที่เป็นใหญ่เป็นโตอาจจะถูกฆ่านะครับทั้งๆที่มีผู้ป้องกันแข็งแรง ดังมีตัวอย่างหลายเรื่องที่ผู้เป็นใหญ่ของประเทศถูกผู้ร้ายอุกอาจเข้าประหารโดยไม่เกรงภัยอันตรายใดๆแต่นั่นไม่ใช่เรื่องลอบกระทำร้าย เป็นการกระทำร้ายซึ่งหน้า ซึ่งผู้ร้ายยอมพลีชีวิตเพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งโดยมากเป็นประโยชน์ส่วนรวมตามความเห็นของเขา และมักเป็นเหตุผลทางการเมืองฉะนั้นโดยลักษณะของบาดแผลประกอบเวลาสถานที่และพฤติการโดยรอบด้านดังกล่าวข้างต้น คณะกรรมการก็ยังมองไม่เห็นบาดแผลนี้เกิดจากการกระทำของผู้อื่นมันแปลว่ายังไง สรุปก็คือ กรรมการมองไม่เห็นว่าจะมีใครทำ คือมันพูดไปพูดมามันลงล็อกแล้วว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8รู้ตัวรู้พระองค์เองไม่ต่อสู้ไม่ขัดขืน แล้วผู้ร้ายมันมายิงง่ายๆมันเป็นใคร มันก็ลงล็อกครับว่ามันชัดเจนว่าใครยิง เห็นอยู่แล้วครับ แต่มาสรุปบอกว่าคณะกรรมการยังมองไม่เห็นว่าบาดแผลนี้เกิดจากการกระทำของผู้อื่น พูดไปพูดมาบอกในหลวงยิงตัวเองซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ก็รู้แล้วในหลวงยิงตัวเองไม่ได้ ยังไงก็ยิงไม่ได้ครับ พูดไปพูดมาคือ